เห็นอยู่นี่ไม่ได้แต่งเพราะเอฟเฟกต์นะ แต่แต่งเพราะ อยากอวดอะช่วยไม่ได้ ตืดพอเหอะ อาการหนักอาการหนักอาการหนัก แล้วก็จะเริ่มระบายสีโดยการใช้การผสมสีนะ แล้วก็จะเอาสีที่มันเหมาะสมกันมาผสม ซึ่งคนๆก็งงนะ หลายๆคนก็งงว่าอะ ฉันก็ทำแบบนี้อยู่ตลอดนะ บางคนก็ไม่เคยทำสูตรนี้ก็เอาไปดูก่อน เผื่อมันจะสวยขึ้น และคนที่เคยทำสูตรแบบ ผสมสีแต่ยังไม่ได้รูดไอเนี่ย ไม่ต้องนะ ไม่ต้องมาบอกตัวเองทำได้ เพราะมันไม่แทบแบบ ขนาดเพื่อนที่เก่งที่สุดในห้องยังไม่ทำเลย ลูกฉันกลายเป็นธานอสไปแล้วค่ะ ทุกคนดูดิลูกเราเป็นธานอสไปแล้วอะทุกคน เนี่ยดูดิ ทั้งแขนทั้งหน้าทั้งมือเลยเนี่ย แม่จ๋ากระดาษยับ ตืด ขออนุญาตระบายตรงนี้ก่อนนะ กลัวจะไม่เห็นไง ก็เลยเลื่อนให้กระดาษยับกว่าเดิมอีก นี่นะคะครูบอกว่าประกวด ตอนแรกถือใบงานมา ฉันก็คิดแล้วว่า โอ้ยใบงานเต็มบ้านแน่ ใบงานเต็มบ้านแน่ พอครูพูดคำว่าประกวด โอเคค่ะ เอามาเลยค่ะ หนูไม่ว่า แม่งอะไรกันครับเนี่ย แบบเพื่อนงงกันทั้งห้องไหนเมื่อกี้ยังบอกไม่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 อยู่เลยวะ วันแม่แห่งชาติ แห่งชาติจริงๆไล่ฟาดเด็กทุกวัน แม่ของเราน่าอยู่ คุณครูนั้นน่าดู เด็กๆก็โคตรดื้อเลย พ่อแม่ทุกคนต้องตีเด็ก ต้องสั่งสอนมั้งนะคะ อันนี้ไม่ได้หลอกด่านะ เด็กอะก็ต้องตี แต่ไม่ใช่ใช้ไม้เรียวทุกวันนะบอกไว้ก่อน ใช้ไม้เรียวทุกวันแบบยายเราก็ไม่ดีนะคะทุกคนอย่าไปทำอย่างนั้น ถ้าตั้งใจทำมันเสร็จแน่ แต่รับรองว่าชาติหน้า เพราะว่า สวยแต่ละทีคือแบบ คำว่าสวยสำหรับเด็กอะ มันไม่ใช่แค่ว่าระบายสวย แต่คำว่าสวยสำหรับเด็กคือต้องได้เกียรติบัตรด้วย ซึ่ง ใช่ฉันก็เป็นอย่างนั้น ถ้ามันสวยจริงฉันต้องได้เกียรติบัตรสิ ถ้ามันไม่สวยแปลว่าฉันยังทำไม่ดี ฉันก็ผสมผสมผสมไป บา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 ไปเรื่อยๆ ดูดิ อันนี้ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะทุกคนเดี๋ยว มองไกลๆเชื่อปะ ว่าไม่ได้ระบาย พูดเล่นพูดเล่น อันนี้ระบายเอง ชิดไป ชิดไปครับพี่ ชิดไป ชิดไป เดี๋ยวชัดเกินไปนะคะ เดี๋ยวเขาเห็นความสวย ชัดไป ทุกคนดูดิ มันชอบเป็นอย่างนี้วะ มันย่อหน้าได้ปะ โห หนักกว่าเดิมอีก มันสูงสุดได้แค่นี้เองเหรอ ลงมาก็ได้ ลงมาเด็กมันจะได้มาเข้ามาเพิ่ม ประมาณนี้แหละ ทำไมฉันไม่ตั้งกล้องขึ้นวะ ฉลาดน้อยน้อย ขาฉันก็ต้องอยู่อีกครั้งนึง ขาฉันก็ต้องล็อกไว้กับไอ้ตรงเนี้ย เย้ว่า เย้ โอ้เชิต ขออภัย นี่พอดีว่า ใช้กล้องตั้ง ใช้กล่องตั้งมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ใช้มือดีกว่า สบายกว่าเยอะ แต่มันจะสั่นหน่อยนึงนะ สั่นๆนะไม่ชอบเลย เดี๋ยว ตั้งกล้องยากจัดทุกคน มันยากแบบโคตรของโคตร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 ยาก คน ดูดิ ตั้งกล้องอย่างยาก โอ้ยแมง ทุกคนดูดีมันชอบร่วงอ่ะ แม่ของครูเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูดิ แบบโหครูแบบ ชอบบอกว่า คนนี้น่าจะคุยแน่นอนทั้งที่ฉันตั้งใจระบายค่ะ คำว่าตั้งใจระบายมันจะต้องเสียเวลาเยอะ ครูแม่งก็แบบ เนี่ยอันนี้ต้องคุยแน่ๆเลยทั้งที่ครูมันไม่เห็นว่าฉันคุยค่ะ มันหันมาทีไรก็เห็นว่าฉันระบายสีระบายสีระบายสีอยู่มันเห็นว่าฉันทำได้น้อยแต่สวยนะสงสัยน่าจะคุย น่าจะคุย แบบ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ เธอ ไป ได้ก่อน อันนี้ร้องมั่วนะคะกลัวติดลิขสิทธิ์ เพราะยิ่งร้องไม่ถูกยิ่งถูกต้อง โอ้ยเจ็บไปทั้งหัว เสียงเป็นไรวะ ดูดิทุกคนลูกเราเป็นทานอส ดูดิลูกเราเป็นเด็กที่ขาวที่สุดในโลกเห็นไหมทุกคนลูกเราเป็นเด็กที่ขาวที่สุดในโลก ส่วนแม่สีธรรมชาติ อะไรวะ งงแหละธรรมชาติไม่ธรรมชาติมันคืออะไร จริงนะ ครูก็ชอบบอกอย่างเงี้ยว่าอันนี้หน้าระบายสวยเหมือนธรรมชาติเลยกูยังไม่เข้าใจเลยค่ะธรรมชาติมันคืออะไร ระบายไปมั่วๆมันก็ได้ประมาณเนี้ย เชื่อไหม สีที่ฉันใช้กับหน้าเนี่ยมันเยอะมาก และมันมีอุปกรณ์ด้วยนะ อย่างแรกที่เราใช้ก็จะมียางลบเพราะว่าแบบ เราก็จะกดอันเนี้ย เข้มๆไปตรงขอบๆใช่ไหมแล้วเราก็เบนๆถ้ามันแบบมันเข้มเกินเราก็ลบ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 พอมันเป็นสีอ่อนๆแล้วเราก็เอาสีเนื้อระบาย ใช่ไหม แล้วก็เอาสีน้ำตาลเบนๆตรงหน้าหน่อยนึงสีชมพูปะตรงแก้มสักนิดนึงก่อนที่จะลงสีเนื้อ แล้วก็ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอีกนิดนึงไม่รู้เป็นอะไรนะ แบบบอกกับตัวเองว่าเอาเพิ่มอีกนิดนึงก็ยังดีมันน่าจะสวยมากขึ้นไม่เลย มันไม่ได้สวยมากขึ้นมันเละมากขึ้น แบบเติมนู่นเติมนี่เติมนั่นมันฉันต้องสวยเนี่ยอันนี้สมมติว่าเป็นตัวฉันในอนาคตฉันต้องสวยอย่างนั้นอย่างนี้งั้น ไม่ต้องอนาคต เพราะมันเป็นจริงไม่ได้ ระบายแค่สีสวยแต่ตัวไม่สวยมันก็ทำอะไรเขาไม่ได้แหวะ เตี้ย ฉันเตี้ย เพราะเขาบอกว่ากินนมแล้วจะเป็นมะเร็งมะเร็งจะเกิดง่ายมาก โตก็โตจริง มะเร็งโตด้วย ก็เลยไม่อยากกินนม เตี้ยก็ยังดีกว่าเป็นมะเร็งวะ จริงไหม เตี้ยก็ยังดีกว่าเป็นมะเร็ง ใช่ไหมยาย เพราะหมอเขาบอกมาแล้วว่าถ้าเรากินนมเยอะๆอะเซลล์มะเร็งมันจะโต แบบร่างกายเราเลยเว้ย และที่ฉันกินนมไปแบบ ทุกวันเพื่ออะไรแล้วเพื่อนก็คะยั้นคะยอให้นมหนูด้วยนะถ้านมมันเหลือ แบบบอกว่าหนูตัวเตี้ยมีคนตัวเตี้ยกว่าหนูต้อง100 เท่า1,000 เท่า หนูอยู่ คนที่ประมาณคนที่4อ่ะแต่มันพุ่งเล็งมาที่หนูบอกหนูตัวเตี้ย
อืมทำไปพูดมากนะ
หนูทำไปพูดไปค่ะ
ทำให้มันเสร็จ ทำมาจากน้องพ่อจะได้ขึ้นนอน
โอเค
ยายเหนื่อยยายอยากนอน
เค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  ไปนอนก่อนเลยไป ไป
ยายไม่นอนคืน ถ้ายายนอนก่อนนะมันก็เที่ยงคืน ถึงจะขึ้น
ไม่เที่ยงคืนถ้าเสร็จก็จะขึ้นเนี่ย ใช่ไหมทุกคนถ้าเสร็จแล้วเราจะขึ้น แม่มันระเบิดขาดตอน แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราสีแป๊บนึง มาแล้ว มาแล้ว แล้วก็จะใช้สีเขียวเข้มนะคะในการเบนก่อนนะ แล้วก็จะใช้สีเขียวเข้ม แบบนี้ ทำให้มันเป็นแบบกรอบๆขอบๆขีดๆหน่อย เนี่ยแบบนี้ทุกคน เนี่ยอ่อนๆนะ เขียวอ่อน เขียวอ่อนก็ทู่อีก งั้นเราตรงนี้เลยก็แล้วกัน ทู่แล้วทู่อีกทู่ไปอีก เดี๋ยวยังไม่จบนะคะ อย่าเพิ่งระบายหมดนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะต้องระบายอันนี้เพิ่มต่อนะ มึงแบบ ต้องอะไรมาเยอะแยะเนี่ยสมองกูบอก แต่มือกูสั่งทำ ตอนนี้นะคะ สมองไม่ได้สั่งการแล้วนะคะ ตอนนี้มือเป็นคนสั่งการค่ะ ว่าอันเนี้ยฉันต้องทำให้สวยนี่ฉันต้องทำเองอันนี้ฉันต้องสั่งอันนู้นฉันต้องสั่งทั้งที่สมอง <laughs> จริงๆสมองก็สั่งนั่นแหละ แต่สมองสั่งให้โกหก แต่ฉันก็ไม่โกหกนี่หว่า เออว่ะ แล้วพูดอะไรตั้งนานเนี่ย เสียเวลาไหม มันได้แค่นี้แหละ มันได้แค่นี้อ่ะพี่ โอ้ย พี่จ๋าไม่ไหวแล้วขี้เกียจทำแล้ว ขี้เกียจก็ต้องทำนะคะ อันนี้น้องเขาใช้สีแล้วนะคะ เออลืมไปเลยยังไม่ได้ดูว่าน้องปิดสนิทหรือเปล่านั่นแน่ปิดโคตรสนิทเลย สนิทจะต้องมาไล่ปิดต่อ ใช่ไหม สีพวกนี้จริงๆมันเรียงสวยกว่านี้ ซึ่งเดี๋ยวฉันจะมาเรียงสีกันค่ะ เออแม่ เออ แหกระเบิดแหก แม่ถึงแม้มึงระเบิดเหลวๆทุกคนดูดิเละเทะไปหมดเลย น้องมันทำเหี้ยอะไรวะ โอ๊ย แม่มันขาดตอน อย่างแรกเราก็ต้องเอาอันนี้นะคะ เออแม่หลุด ทำยังไงวะให้มันหลุด อย่างแรกเราก็เอาสีม่วงใส่ สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีเขียว เหลือง ส้มก็ปิดไม่สนิท แล้วก็แดงนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ชมพู แล้วก็เป็น ฟ้า เทา ขาว น้ำตาล แล้วก็สีดำ เสร็จแล้ว เนี่ยเห็นไหม มันสวยกว่านี้เนี่ย ไม่เชื่อนะ เนี่ย เห็นไหม มันสวยกว่านี้เนี่ย น้องแค่จัดไม่สนิทแค่นั้นเอง แต่น้องเขากลับไปเลยนะคะทุกคน ไว้อะไรหน่อย เอ้ยเอ้ยน้องเขายังไม่ตุยเว้ย ทุกคนรู้สึกมีสีขาวเวลามองในกล้องอะ มันไม่ละเอียด เนี่ยเห็นไหม อ่ะ มันยังเป็นสีขาวอยู่เลยนะ พรุ่งนี้มาอัปเดตต่อ ถ้ายังไม่ส่งนะ